วิธีจะเอาตัวรอดในเหตุการณ์ ศึกสงครามหรือสงครามรบกัน เราจะทำอย่างไร หลายๆคนเนี่ยสับสนมาก มันเกิดขึ้นได้อย่างไร บางคนก็ไม่รู้ว่าสาเหตุว่าไทยกับเขมรรบกันเนี่ยเพราะสาเหตุอะไร หาคำตอบไม่ได้ วันนี้สถาบัน Pojacademy เราพูดในภาคของกรรมฐาน การสงครามเขมรกับไทยในวันนี้มันเกิดจากโลกวิญญาณสองโลกโลกวิญญาณสู้รบกันกับมนุษย์ มันตามมาโดยเฉพาะคนเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงในประเทศไทยเนี่ย วังวนอยู่วัฏจักรแบบเนี้ย มันจึงลามไปถึง ระหว่างประเทศชื่อพัวพันกันเยอะแยะไป วันนี้เราจะทำไงให้ประชาชนเราอยู่รอดได้นะ คือเหตุการณ์ในตำราพิชัยสงครามอันดับหนึ่งถ้าเกิดสงครามให้หนีก่อนให้หนีให้ออกจาก เขาเรียกว่าประเทศหรือที่เขาทำศึกสงครามกันนั้นเราจะโดนลูกหลง อันดับที่สองก็คือไม่เข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่คือสำคัญมากอันดับที่3เนี่ยในโลกวิญญาณในโลกแบบนี้ วิธีแก้ก็คือเราต้องหาต้องมีสติก็คือภาวนา วันนี้เราจะใช้พระองค์ไหนที่จะมาคุ้มครองเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนไหนจะคุ้มครองเนี่ยเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำศึกสงครามเอง วันนี้เราจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ย โดยเฉพาะคนอีสานเราเนี่ยมันจะพัวพันกับคนเสื้อแดงฝ่ายกรุงธนวันนั้น จะเดือดร้อนเพราะตรงนี้เพราะอะไร เพราะทุกคนมันการต่อสู้ระหว่างทักษิณกับคนเสื้อแดงและก็คนเสื้อเหลืองก็คือสนธิมันจะพัวพันซึ่งกล่าวหากบฏสงคราม แยกแผ่นขายแผ่นดินแยกแผ่นดินฉ้อโกง แล้วก็ม.112 เนี่ยปัญหามันพัวพันแบบนี้ วันนี้เราจะหลีกเลี่ยงเพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงเราจะรอดจาก สงครามครั้งนี้ได้หนึ่งเราต้องไหว้องค์พระในสายวัชรยานเพราะสายหีบยานเนี่ยมันเอาไม่อยู่แล้วนั่งสมาธิตอนนี้จะตายเอาง่ายเพราะฉะนั้นวิธีแก้คือใช้สติก็คือภาวนา ภาวนาต้องหาองค์พระที่สามารถจะคุมเกมสงครามเหล่านี้ก็คือวัชรยาน หนึ่งองค์ศิวะให้ภาวนาองค์ศิวะโอมนมัสศิวะโอมสมะเนี่ยให้ภาวนาใครที่มีบทภาวนาก็ภาวนาเพื่อความอยู่รอดอันที่สองก็คือพระตรีมูรติซึ่งพระตรีมูรติจะควบคุมโลกวิญญาณโลกเกี่ยวกับพวกมัจจุราชยมพบาลเนี่ยสายเนี่ยที่อันตรายมากแล้วก็หลวงปู่สุขไก่เถื่อน เวทาสากูกูทาสาเวเนี่ยพยายามเอาหลวงปู่สุขไก่เถื่อนมาป้องกันเพราะตอนนี้เป็นการวิญญาณของกรุงธนจักรีฟัดกันลามไปถึง เขมรเพิ่งเปียวพันกับประเทศไทยคนเสื้อแดงมากๆแล้วก็ที่สี่ก็คือในเรื่องของ พญาครุฑพญาครุฑเนี่ยช่วยปัดเป่าเห็นไหม กาลพานะปิปะสอุตมังละหินาโมพุทธายะเนี่ยพยายามเอาบทพญาครุฑป้องกันตัวเอง และสุดท้ายก็คือพระราหูเนี่ย ห้าพระองค์เนี่ยจะช่วยคุ้มครอง โดยเฉพาะคนเสื้อแดงเหนืออีสานเนี่ยเราจะเจอภัยพิบัติมากมายที่จะตามมา เพราะเกิดจากการชิงความเป็นใหญ่ของโลกวิญญาณกับมนุษย์ โดยเฉพาะคนเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงเนี่ยทะเลาะกันมันเกิดภัยพิบัติต่างๆตามมา วันนี้เราจึงบอกว่า ทำไงจึงจะรอดก็ใช้วิธีการก็คือหนีสองมีสติคือสวดองค์ภาวนาตามที่บอกสวัสดีครับ